สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้วันที่ 22 มกรา แม่ใหญ่เก่งกะสิพามาเลี้ยงไฮ่เลี้ยงนาเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นเบิ่งนี่ หัวหมูจ้ะ มาขอเลขเพิ่น ตาดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอาเข้าไปใกล้ๆ หมู่เจ้าเห็นเลขตัวใดน้อ ลุ้นค่ะลุ้น เบิ่งเอาเด้อพี่น้องว่าแม่นเลขใด มื้อนี้เลี้ยงอยู่สามหม่องสามหัวเด้อพี่น้องเด้อ แม่ใหญ่เก่งเฮ็ดนาอยู่สองแปลงสองท่งเด้อพี่น้อง แล้วก็ย่าพ่อปู่อยู่กับบ้านอีกท่งหนึ่ง นี่ล่ะ แม่ใหญ่เก่งก็เลี้ยงจั่งซี้ซุปี เลี้ยงหัวหมูอยู่นาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อันนี้แม่ใหญ่เก่งสิมีต้นโพธิ์ เพิ่นเป็นกาฝาก เพิ่นมาอยู่กับต้นดู่เนาะพี่น้อง แต่สมัยแม่ใหญ่เก่งเกิดมาก็เห็นโลดเนาะ เพิ่นอยู่นี่เนาะ นี่ก็หม่องป่าอ้อย หม่องตากข้าวแม่ใหญ่เก่งนี่ล่ะจ้ะ นี่ นั่งรอลุ้นบ่แม่นหยังเด้ รอลุ้นธูป เห็นบ่จ้ะพี่น้องคะ ได้ตัวใดน้อ เม้นมาบอกแหน่เด้อ เลี้ยงอยู่สามหัวค่ะพี่น้องค่ะ ขอโชคขอลาภเพิ่น ให้ได้ข้าวได้น้ำ ให้ค้าให้ขายเจริญรุ่งเรืองเด้ มาขอเพิ่นเนาะ บนบานเพิ่นไว้เนาะ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเนาะ ให้ได้ข้าวได้น้ำ นี่ล่ะ แม่ใหญ่เก่งก็เลี้ยงซุปีเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่มีหยังหลาย ก็มีเหล้า มีอันเลี้ยงแม่นางธรณี ข้าวสี่คำ ยาสี่กอกจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เหล้าขวดหนึ่ง หัวหมูไปจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเฮ็ดบ่น้อ ได้ข้าวได้น้ำนะ ไปเลี้ยงเพิ่นบ่น้อ อยากได้หลายๆ ก็เลี้ยงเพิ่นเอา กล่าวเพิ่นเอา เว้าเพิ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ แม่ใหญ่เก่งเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ข้าวล้นเล้า <laughs> อันนี้อยู่ความเชื่อเด้อพี่น้อง วิจารณญาณเอา วิจารณญาณเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่ง บัดสิว่า อู้ย แม่นความแม่ใหญ่เก่งอีหลีเด้ นี่ เบิ่งเอาเด้อ ซูมให้เบิ่งอีก เจ้าได้บ่พี่น้อง <laughs> เจ้าตาดีบ่แม่ <laughs> เจ้าเบิ่งเอาเด้อ เจ้าเห็นตัวใดนี่ อ้าว งวดต่อไปนี่ล่ะเด้อ ขอฝากเอฟซีจ้า